ครับสวัสดีครับพี่น้องสบายดีเนาะวันนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่น Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวนั่นก็สิพาพี่น้องมากิน นี่บ่พี่น้อง ปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกไข่พี่น้องวันนี้ได้ปลาหมึกไข่มาสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อใส่กับ นี่เห็นบ่พี่น้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไกลๆเนาะ ปลาหมึกไข่ได้ก็มาใส่กับกุ้งเนาะแซ่บๆเนาะพี่น้องวะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีเนาะวันนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่น Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวนั่นก็สิพาพี่น้องมากินปลาหมึกไข่พี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาหมึกไข่มาแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะได้ปลาหมึกไข่มาสี่ตัว แล้วก็ที่มีกุ้งนำเนาะพี่น้องเนาะ ผักเฮาก็นี่แหละพี่น้องมีบ่หลายมีผัก ผักกาดห่อเนาะแล้วก็ผัก หอมป้อมเนาะพี่น้องเนาะ ที่เด็ดก็คือนี่แหละพี่น้องมะละเนาะแซ่บๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเอาไว้ใช่บ่ เอาไว้ข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อคนใดที่เข้ามาติดตามรับชมมานั้นเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆเนาะ มาพี่น้องลุยกันเลยแซ่บๆไปพร้อมๆกันเนาะได้ปลาหมึกไข่มามันแซ่บๆเนาะ มันนี้อยู่ นอก นอกอันนี้เด้อพี่น้องเนาะอยู่ระเบียงเด้อ อยู่ทางในมันฮ้อนคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาลุยๆเลยแซ่บๆไปพร้อมๆกันเนาะนี่บ่นั่น ตักใส่อันนี้มานำ ยามันบ่เผ็ด มาพี่น้องแซ่บๆเลย นี่ บ่นั่นราดไปแล้วละเทื่อนึงเดี๋ยวสิราดมาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลุยเลยบัดนี้เว้าหลายพี่น้อง ปลาหมึกไข่มา นี่เห็นบ่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆเนาะ ได้มาตูสี่ตัวพี่น้องเอ้ยปลาหมึกไข่ อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาละคือก่อน อืม ฮ้อนดีพี่น้อง อืม กุ้งมานำพี่น้อง อืม สุดยอดเลยนะโอ้ยมันกุ้งพี่น้องเอ้ย ได้กุ้งมาห้าตัวพี่น้อง ปลาหมึกสี่กุ้งห้าเนาะพี่น้อง แบบ นี่ จำเข้าไปเลยพี่น้อง แซ่บๆเนาะ อืม แต่กับผักนี่เลยพี่น้องคือเก่า สุดยอดเลย ขี้มันก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ขี้มันจะอยู่ตรงหัวหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาออกเลยใครบ่อยากออกก็กินเลยเนาะกินเลยก็ได้คือกัน กินยำไดแซ่บยำนั่นพี่น้องกุ้งนี่กับปลาหมึกนี่ อืม อืม เข้าท่าพี่น้องเข้าท่าเมนูนี้เนาะ อืม หนวด หนวดมัน หนวดปลาหมึก <laughs> มีอยู่สี่หนวด ไข่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเด้อ เห็นป่ะ ไข่มันเต็มท้องเลยพี่น้อง สวออกมาเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บไปดีว่ะ คักพี่น้องเอ้ย มีเสียงรบกวนแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อทางนอกเด้อ ต้องขอโทษขออภัยอะไรเนาะ ช่วงนี้โควิดเนาะพี่น้อง กินดิบหลายกินสุกเอาเนาะ อาสันแต่แนวดิบหลายพี่น้องเอาสุกๆจากบาทนะ โอ้ยน้ำกุ้งพี่น้องจนเหลืองทั้งลุ่มเนี่ย น้ำน้ำมันกุ้งนะมันออกจากหัวกุ้งเนาะ หมึกไข่ตัวที่สามพี่น้อง ไข่ส่วนเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้เนาะ สุดยอดเลยดิ ละมุนดีพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งไกลๆเห็นบ่ เนาะแซ่บๆไปพร้อมๆกันมา ลุยเลยพี่น้อง อืมแน่นเลยพี่น้องไอ้สัตว์ปลาหมึกก็ไปสามตัว ใส่ตัว อืม อืม โอ้ยมันกุ้งพี่น้องเอ้ย นี่ไอพี่น้องระเบิดไก่มัน เหงื่อจัดเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพาพี่น้องมากินปลาหมึก ไข่ลวก ราดซีฟู้ดแจ่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากช่องให้เลยพี่น้องเนาะเฮ็ดช่องใหม่เนาะ ต้องขอบคุณหลายๆผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องเหงื่อย้อยสายตาแล้ว